ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเล่นตมกันหน่อยนะ ก็มาดูนายตัวร้าย ไถนาตมหน่อยนะครับ แล้วก็นายเสาเบนซิน แล้วก็ เพนกวินนะครับมากันอยู่3คันวันนี้ คันนี้ก็นายเสาเบนซินนะครับมากับ คูโบต้า50แรงนะครับ แล้วก็ผาน6ใบนะครับใบ24ก็ไถอยู่ ไร่ละ250นะครับมากัน3คันนี่จะแบ่งกันยังไงดีนะครับนี่ โอ้ยมีปลาไหลไหม มันลมเลย เป็นไงพานนี่ดีกว่าตัวเมื่อวานไหม
ดีกว่าเยอะเลย
ดีเลยนะ ไม่ต้องโม้นะ ตัวนี้ก็ของเพนกวินนะครับไคโอติ50แรง
เลือกเซง
นะครับ
คุณเซงเหรอ แล้ว ว่าและตุ้มชรีน้อยๆเนาะ
ก็50แรง2คันนะครับแล้วก็นายตัวร้ายนี่ก็40แรงนะครับ ก็จะเหมือนกับ จะเอา ตัวเล็กมาฆ่าเลยนะครับ ไม่รู้ใครจะฆ่าใครนะครับนี่3คันนี่ ก็50แรง2คัน ลุยนาต้มนะพี่น้องนะ ก็ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่สักไร่2งานน่าจะได้นะพี่น้อง ไปแบบมันๆเลยนะ ไปด้วยคนนะ โอ้เพนกวินวันนี้แรงครับเพนกวิน โอ้สุดยอดเลยเพนกวิน เบาๆก็ได้ครับแล้วนายตัวร้ายไม่ทันแน่ โอ้ ไหนอ่ะปลาช่อนเมื่อกี้อ่ะ โอ้ <laughs> ได้แล้วครับตัวหนึ่งปลาช่อนนี่ มีปลานะนึกว่าไม่มีนะพี่น้อง เอาปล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 า โอ้ยเพนกวินนี่หากินหมานะพี่น้อง
โอ้บางกับ
โอ้ย
โอ้นักไล่
เอาได้กบไปแล้วนะพี่น้องนะนี่
ไหนกบ
นี่เอากบไป โอ้ว่าจะถ่ายไทยหน้าซะหน่อยไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่จับปลากับจับกบนะพี่น้องนะ ไม่ได้ดูเลยนะครับถ่ายเสร็จซะแล้ว ว่าจะให้ดู สักหน่อยโอ้นี่ปลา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  อ้าวโอ้ยยังไม่หักคานะนั่น
ไม่ได้หัก
หักดิเดี๋ยวมันก็ไป
หักทำไม
อ้าว
จะหักขาด้วยเหรอ
ไม่ มันจะไปก่อนนะ มันจะหนีนะ โอ้ยมันจะหายแล้วกบนี่
เดี๋ยวมัดก่อนค่อย